ไม่สัมภาษณ์ มากี่โมง
มาแต่7 โมง
7 โมงเช้า มาดูแบมแบมเหรอ
ค่ะ มาดู Bam Bam Got7 ตั้งแต่8 โมงค่ะ
8 โมงเช้า มารอดูแบมแบมเหรอครับ
ใช่ค่ะเที่ยงคืน
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
กี่โมงครับ
เรามากี่โมงอะ6 โมงครับ
6 โมงเช้า
ครับ
รอดูอะไรครับ
อ๋อรอดูแบมแบมค่ะ
อันนี้เพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
รอดูแบมแบมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
7 โมงเช้า รอดูแบมแบมใช่ไหม
มาดูแบมแบมนะคะ มาจากที่ไหนคะ ค่ะ นี่มาจากระยองนะคะ นี่มาจากบางพลีเนี่ยมาตั้งแต่กี่โมงกันคะ มา อ๋อมาพักที่นี่ก่อนมาเพื่อจะมานั่งดู แบมแบมโอ้โหเป็น FC ของแบมแบมใช่ไหมคะเนี่ยแบมแบมมากี่โมงคะ โอ้โหมานั่งรอกันยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ โอเคค่ะค่ะโอ้โห FC ตัวจริงนั้นเนี่ย มาจากที่ไกลๆกันทั้งนั้นเลยจ้ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ค่ะโอเคค่ะ มาทำอะไรกันคะ
วันนี้มาเพื่อ Bam Bam ค่ะ
โหมาเพื่อแบมแบม
เขาดาว
โอ้โห มาจากที่ไหนกันล่ะคะ
กรุงเทพค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มา อ๋อจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ามาเข้าคิวตรงเนี้ยประมาณเช้าอะค่ะ
มาแต่เมื่อวาน อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ปีใหม่ค่ะ